ดีเราจะมีสมองไปทำอะไรอะ
อืม
ฮาร์ดแวร์เราดีซอฟต์แวร์เรากากก็ได้
เขาเห็นแล้วเอาห้ามาแล้วห้ามาแล้ว ห้าวิ่งขึ้นบนนะ อ่ะมันหยุดทำไมอ่ะ
หยุดรออะไรมึงหยุดรออะไรอ้าวกูหลบอ้าวแล้วไงต่ออ้าวเพื่อนกูมาแล้ว
หยุดอ่ะคน
มันจะหยุด
ยังไงต่อ
โนสไตล์
มึงรู้จักพลังแห่ง Brother Family เปล่า
เอาเอาเอากระเด็น
ไอตัวนั้นอยู่ข้างล่างนะ
เห็นละ
ไอตัวสองพยางค์อยู่ข้างล่าง
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ตายแล้ว
เมี่ยงไปโรบาส
ทำอะไรได้อะ ไม่
แบบวันต่อมาช่องปิววะเนี่ย
<laughs>
ลง report อ่ะคนจีนมันเยอะด้วย
เดินโดนลง report
เฮ้ยเหี้ยน้อง
report ช่องมัน
กด auto อยู่เนี่ยมันยังฆ่ากูไม่ได้เลยเนี่ย
เห็นนี้ เห็นบาสกูตายเลย
โอ้ ย กด auto อยู่เลือดยังลดไป10,000เดียวนี่
ถึกแล้วไงอ่ะถึกแล้วไงอ่ะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยแม่งยืนถึก
โดน ลุมโดนลุมเรียบร้อย
ยืนถึกจริงเหรอมึงยืนถึกจริงเหรอเอาเด็กกูถึกเหมือนกันนะเอาเด็กกูถึกเหมือนกัน
งูตายเหี้ยงูตายด้วย
กูถึกเหมือนกัน เหี้ยผมตีกับมันถ้าตีกันตัวตัวนะผมว่าตีกันเป็นชั่วโมง
สองพยางค์สองพยางค์อ่า
อะไรอะไร ตายแล้วน่ะตายแล้วออกไปทันแล้วน่ะ
อ่ะออกเลย
ใช่ใช่ไม่ได้เนี่ยรวยแน่นอน
มาแล้วไอหามาแล้วไอหามาแล้ว
มาแล้ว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 ข้างบนข้างบน360
ต้องตีให้รู้ๆอยู่ดีอ่ะ skill มันตกอ่ะ
เออ เขาอยากจะเป็นชีวิตอัพ
ไอ ตัวสองพยางค์อยู่ข้างล่างนะ พยางค์อยู่ข้างล่างมาคู่กันเลยสองพยางค์อยู่ข้างล่าง
โอ้
มันคนละกิวนี่หว่าสองตัวเนี้ย ระวังมันจะอินโฟโนสไตร์นะพี่มันเล่นจะเล่นเติม
ตายแล้ว
กูเนี่ยอินเฟอร์โนกูมึงก่อนล่ะ
เนี่ย เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า
อุ้ยงูมันไม่ตายเฮี้ยงูถึกจังอะ
มันสายช้ามันสายช้า เอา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 วิ่งไปโดนจุกจังเอาวิ่งไปโดนจุกจังเอากระเด็นเลยไอ้เหี้ยตรงนี้ขุนสองตัวนะเฮ้ย
อืม
มีทั้งอันนี้มีทั้งจุกจังเลย
ใช่อุ้ยเดี๋ยวสองพยางค์มาคุณเพราะว่าถ้ามันอัพคิว
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะมันน่าจะคิว5-6 พันแล้ว
มันแค้นอะไรมารวยวะมันวิ่งผ่านผมไปเลยพี่แจ็คพูดวันนี้มากเลย ผมว่าพี่แจ็คลองตีผมหน่อยพี่ พี่แจ็คแกใส่มาเสร็จพี่แจ็คก็สายถึกอีกแล้ว
<laughs>
อืมนะ
ไปตีกันที่ไหนในดันในลานเหรอ
ในลานนะ
นี่นี่นี่ 330 330
อะไรกูโลบ skill ไม่โดนกูหรอก
เอาไม่โดนนะ skill ไม่โดน
ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์มึงดีอย่างเดียวซอฟต์แวร์มึงกากอะดิโทษที โอเคฮาร์ดแวร์มึงดีจริงไอสัตว์กู
เออ
skill มึงเลือดไม่ลดเลยดิ
อะไรอ่ะลองเบ้าลองเบ้า
เหนื่อยชิบหายปรับกันกายให้ตัวเองอะ
ลองเบ้า
skill แบบบางเลยอะ ยังว่า
อืม
ป้องกันสายชานี่ยังไงป้องกันก็ต้องตัว
ไอ้ผมต้อง ต่อให้น้องเขาอ่ะต้องต่อให้น้องเขาโดยการไม่กดล่างว่ะ
ตามไปแล้ว
ก็เฮียไปโรบาตายเลย
เกินไปไม่กดล่างเลยเหรอ
<laughs> ต่อให้น้องเขาหน่อย
อืม
นี่ดูแฟดแน่นอน
ไปไหน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเลยคุณอยู่ข้างล่างกำลังวิ่งไปซ้าย
นี่นี่อยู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 ่นี่
ไหนวะอ้าวเฮียมองไม่เห็น
โอ้ยคุณ
ไหนวะ
อยู่
เลยแล้วเลยแล้ว
นี่ไง
500
มันวิ่งไปทางซ้ายแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
530กำลังไปทางซ้าย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาฮาเขาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมวิ่งตามไปตอนนี้อยู่380
ตอนหน่อย ไม่นี่
380กำลังวิ่งทางซ้ายเรื่อย
สี่อย่างเดียวแล้วอ่ะ
ปั่นแล้ว
ค่ะ
เหี้ยโคตรปั่นเลยสัตว์เอ้ย
มันออกดันไปแล้ว
หน้าไปดูดิ แล้วแบบ
เฮ้ย
ขอไม้ทำชื่อ
ผมมาแล้ว
เฮ้ยมันเจอแล้วเจอแล้ว
มันวิ่งไวแล้วแบบ
เจอน้องเขาแล้ว
เฮ้ยพี่กัน
เฮ้ยเรา
น่าดูผม
มัวแต่ดูเจนนิสว่ะ
เอ้ยผมเป็นเกะนิน
มา
นี่เจอกูถือดาบเวทชกไปดิ เจอกูถือดาบเวทไปดิ
กรุณ ไปตีฮิมิโกะไอ้สัตว์เลยชื่อเหมือนกัน
อุ้ยสีเหลืองทั้งหมดไปอุ้ย เฮ้ยน้องเขามาแล้วน้องเขามาแล้ว
อ๋อเมื่อกี้น้องเขาน่าจะ
ผมถือดาบ
แวะไปเยี่ยวมาว่ะ
อุ้ยตายตายโดนลุม
เอ้ยแล้วเอ้ยใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
ไม่รู้ใครแต่มันลุมผมอะ
อันนี้ใครเนี่ย เอ้ยสีเหลืองกิวลาคังมาไงเนี่ยมึงอะ
ใช่มันลุมผมเมื่อกี้
มาดิ
เขาเรียกพวกมาเพิ่มอย่างนั้นเหรอ
เออเรียกพวกมาเพิ่มแต่ไม่ไหวหรอกมึง
ไหนอะ
อ๋อที่หายไปคือไปเรียกเพื่อน
ไป ไม่ไหว
ไอ้เหี้ยกูไม่ต้องใช้ดูทรงดูสีหรอกไอ้สัตว์นี่แน่
เอ้ย
กูไม่ต้อง เอาไอ้เหี้ยที่ตายแทนเฉยกูเลงตัวนู้นอันแน่กูกลับร่างทันอันแน่ ไม่ตาย
เอามา
ผมกลับมาแล้วอุ้ย
ไม่ได้ฟัง
อ๋อเหี้ยฝั่งซ้ายมีไอ้ไฟบอดอยู่ตัวเดียวเลยว่ะ ตัวอื่นไม่อยู่เลยว่ะ
เอาน้องน้องจะลุมแต่น้องก็ร่วงอ่ะนะ ไอ้นี่ประมาทไม่ได้เนี่ยไอ้นี่แรงกว่าไอ้ตัวนั้นแข็งกว่าตัวนั้น
แข็งกว่าแข็งกว่า เมื่อกี้ตีมันไม่เข้าเลยเหี้ยใส่ร่างเงาอยู่อะ
กำลังไล่ไปทางซ้ายมันวิ่งหนี
วิ่ง
ถึงกูจะเป็นตัว monster แต่ monster ตัวนี้ลากลูกงูอะดิ
แล้วดูยากเลยนะตัวเล็กไม่ขี่ม้าเป้าเล็กอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่กลางดงเราเลย
ผมจะบอกว่ามันมีร่างไอ้นักธนูด้วยนะมันมีร่างไอ้นักธนูพวกนี้ด้วยนะ
อื้อหือล้ม
ง่ายเกิน
ผมมาแล้ว
ไป
เฮ้ยเหี้ยไอ้ตีว่าว <laughs> หวยเฮ้ย
ผมอันติเองผมอันติโดน
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มาไอ้นี่มา63มา63มา ยิงใคร ยิงใคร ฮะ
เออดีอะ
งงหากูไม่เจอ
ไอตัวสองพยางค์มาข้างล่างนะ
ตัวกูอยู่ไหนหากูไม่เจอ
สองพยางค์มาข้างล่างนะ
หากูไม่เจอตัวกูอยู่ไหน อันไหน แย่แล้ววะแย่แล้ววะแย่แล้ววะ แย่แล้ววะเขาลุมผมปะ ไม่ตายดิถึกกันดิ ตายแล้วอะดิ
ผมรับให้มา
เขาสู้อะ ไม่สู้นี่
นาตีไปแล้วมันนาตีไปแล้ว
อุ้ยไอ้ที่มันกดพิวรัสผมตายเนี่ยอย่างเงี้ย
คนสองตัวปะ
เป็นสองตัวโง่ๆที่ทำอะไรไม่ได้อะนี่ไงมึงทำอะไร อะไรตายไปก่อนตัวแล้วกันเอาไหนอีกตัวหนึ่งมา มาอีกตัวหนึ่งมา กูกดเพียวดัตแล้วไงต่อแล้วไงต่อวิ่งแล้วเป็นหมาแล้ว วิ่งหนีเป็นหมาแล้วเอ้า
ไอ้เหี้ยเน็ตผมบินไปเลยอ่ะคืออะไรวะอยู่ชกไอโอเสร็จปุ๊บเน็ตกูบินไปเลย
มันยิงแน่นอนดี
เหี้ยเอ้ยน้องเขายิงเน็ตบ้านผม ฆ่ามันปุ๊บผมหลุดเลยอ่ะแล้วหลุดแบบหลุดจริงจังเลยนะเข้าไม่ได้เลยตอนเนี้ยต้องใช้มือถือเข้ามาคุยเนี่ย
อยู่แล้ว
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ ไม่ตายอ่ะไม่ตายอ่ะเนี่ยเป็น
อันไหนพี่ลงมาให้ด้วยเฮ้ยแต่ผมบินอีกแล้วอ่ะเอ้ยทำไมอยู่ดีเน็ต
อ๋อ มันเควินกันวะ
เจนนิสลงไว้อ่ะ
เฮ้ยเน็ตบ้านผมพังเฉยว่ะอยู่ดีๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลุมสิไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรนี้
นี้ใครไปสู้มึง กูแค่วิ่งปะแล้วกูก็เพียวดัดรับ อ้าวล่วงไปหนึ่งจบ
เจ็บปวด
ผมมันจะหายช่วงนี้บ่อย
อะไรอะจะมาอ้อมอู้ ก็เห็นหรือเปล่าว่าอ้อมมาจะจับนะ
อะไร หนึ่งหนึ่งไม่มีทางไอ้หนุ่ม
เข้าเน็ตไม่ได้เลยเน็ตหายไปเลย
เน็ตหายไปเลย
ว่าใช่เน็ตทรูป่ะ
เน็ต3BB พี่
แล้วก็เป็นแบบผมเมื่อวาน
อะไรวะเนี่ยน้อง
อ๋อ วัดต่อ
อ่ะแล้วดันผม
อ้าว
อ่ะแล้วไม่ขึ้นสถานะอินเทอร์เน็ตปกติคือเหี้ยแหละ
ไม่ได้เฉพาะเกมนี้ดิ
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเมื่อวาน
มามามาผมซัดเอง
มาแล้วเหรอ
มีบนกับล่างมีบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่ง
มาแล้ว
เล่นตัวล่างก่อนละ
ผมซัดไอ้จุ๊บปุ๋ยข้างล่างเองน้องหัวบวมนี่ของผมแล้ว
สัตว์ไอตัวล่าง ไอตัวล่างเนี่ยฮะ
น้องหัวบวมนี่ของผมแล้วกัน
เก่งเหรอ ทำอะไรทำอะไร
เอาออกดัน
น้อง
เอาออก
วัดดิ
ออกเลย
วัดดิ
เอาอะ เอาเปล่าเอาออกไม่ทันนะ
ตายไปแล้ว
ผมลดไม่เยอะอะดิมันลดไป10,000เดียวเอง เฮ้ยน้องก็มาแล้ว
มันเข้ามาแล้วเข้ามา
มาเล่นดิมาเล่นไหนอยดิหนู
มาสองตัวเลย
ตายแล้ว โอ้ยเลือดผมยังเหลือสะ
อืม
มาอีกตัวหนึ่งคุณมาอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
เยี่ยมเอาไม่เอาโดนไปหนึ่งดอก เอาโดนไปหนึ่งดอกโดนไปสองดอกเอางูดีวายทันเดอร์เอาเอาตายแล้วตายอีกด้วยเอา
ตายแล้ว
โดนเซอร์ไพรส์อยู่ข้างล่างเลยดิ
อันแน่
อะไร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 
เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยลูกงูดีวายทันเดอร์
ไอ้เหี้ยมึงทำเหมือนมึงแรงมากอ่ะฮะมึงทำเหมือนมึงแรงมากอ่ะไอ้สัตว์ ให้สองเลยถ้าไม่ได้มาพร้อมกันแบบว่าหลบ
คุณ ไม่
skill กูได้สัก skill หนึ่งมึงตาย ไม่ออกด้วย
มาแล้วน้องมาแล้วหลัง
จะตีใครมึงจะตีใครอ่ะมึงเลือกอ่ะมึงเลือก สู้กูใช่ไหม
อืม
โอ้น้องเบาเกิน
มันตีใส่ผมไปแล้ว
เอาออกดัน
เอา น้องเบาเกิน
อ๋อเหรอ
ไปดรอปมาหรือเปล่า
จิตรู้สีด้วยเนี่ย
เออ ตัวไหนเนี่ย
หมาดำเก่าเอาว่าไง
อ๋อ
น่าจะไปดรอปมา
อืมแต่หมาดำเก่ามันก็รวยอยู่ก็เอฟซูมีสุลต่านปนอยู่คิวหมาดำอ่ะ
อะไร น้อง
น้องวิ่งไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยเขาไปตีแพนด้าแล้วว่ะเขาไม่ตีผมแล้วว่ะ
เฮ้ยใครวะ
อืม
เอาล่วงแล้ว
นี่นี่นี่
ยูสู้ก่อน
<laughs> เจอคิวสู้เข้าไป ไอ้เหี้ยแต่ผมชอบนะแม่งวิ่งตึ๊ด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 เอ้ยเจอแล้ว เอาน้องมาเกิดอะไรตรงนี้
เอาน้องเอาไม่ทันออกปะเนี่ย
คิวดัดไม่ทันนะเอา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 
ออกไม่ทัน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 ฟิวดัตทันฟิวดัตทัน ตัวเก่งกว่า
น้องเขาดับเครื่องชนนะดิน้องเขาก็ต้องตาย
เจอ อยู่ทางขวา
เดี๋ยวก็ออกดันเนี่ย
หาใครหาใคร
เอาไพโรบัสมาแล้วเอามูสกิลไม่โดนกูเลยนะน่ะเอาเอาเอาอะไรนะเอา
ดันแล้วเนี่ยกดคลิกที่ชื่อแล้วคุณก็กด skill หรือคุณกด skill ก่อนแล้วค่อยกดที่ชื่อก็ได้ได้ทั้งสองแบบ
เอาแค่ไพโรบัสโอ้ยสองตัวไอ้แสบไปดิ
ฆ่าดิฆ่าดิสองตัวแล้วไง
น้องหัวบวมเอาดิอ่ะบอมไปอ่ะบอมไป
5,000เอา5,000ยังไงต่อ 5,000
เอางูตายนะเอางูตายนะ
อืมเจอเพื่อน
มา
ออกไปอุ้ยเหี้ยแม่งงู
รอบนี้รอบนี้ไม่ทัน
งูแม่งดีวายใส่กู
<laughs>
เอาออกไม่ทันเหรอน้อง
ไอ้ยังมีคนโดนงูดีไว้ทันเดอร์
ไอ้เธอตื้อกูมึงแรงคือตะดิ
ออกก่อน
เอาเฮียวิ่งมากดออกดันอะไรวะน่ะน้อง
เพราะว่าตอนทุกคนมันแรงไงถ้าเกิดไปใช้ลูกเตียวกุ๊กมันน่าจะตายก่อนว่าไง
อืม
เอาเปล่า กูก็มี skill บึ้มอ่ะยังไงต่อ ยังไงต่อ คุณผมเลือด2,000
ไม่ต่างกัน
อย่าให้มันเข้ามาทัดปะทะผมนะผมตาย แต่ผมลงท่านี้ไปเรียบร้อย
เอา เอาเอาไม่ลงอะดิเอาไม่ลงอะดิเอ้ยลูกงูตายออกดันไปสวยงาม
มาแล้วนั่นข้างบน
ช็อตเลย
ผมซัดก่อนเลย
นิวอยู่แป๊บนึง นิวอยู่แป๊บนึง
เขาเพียวดัดวิ่งหนีอ่ะ อยู่ไหนมึงเนี่ย
เฮ้ยชุบโอ้โหเบี้ยง บึ้มเหลือหน่อยนึง
โอ้ยเชี่ยผิดทางเลย
ออกดันเลย มีใครอยู่ข้างในวะ
ไม่มี
ไม่มีนะมันโด่งเข้าไปแล้วไม่หรอ
ไม่
เออ
ทางคุณโดนทางนู้น
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกดลงดันเงินตัวบอทแล้วลืมตีมอน <laughs> จนหมดเวลาเลยยังอยู่อีกเหรอ
ไม่คำเก่าคำเก่า เฮ้ย อะไร มีโอกาสเหรอ เอาออกเลย
อืม ยังไงเขาก็เอาผมไม่ลงว่ะ
มารวยช่วยด้วยเลื่อนเหลือ200
เอ้ย
12,000 ด้วยว่ะไอ้เหี้ย200ตรงไหน เมอร์รวยอยู่ไหนวะ
ขวาสุดกำลังวิ่งออกมา
เมอร์รวยก่อน ไปจัดไปเมอร์รวยเดี๋ยวผมถ่ายทอดสดให้
เปี้ยงไปดูบาสพอละ เปี้ยงเสาเพลิงพอละ ต้อง อะไรต่ออะ แล้วไงอ่ะ
เพียวดันแล้วเพียวดันแล้วเดี๋ยวมันจะออกแล้วนะ
อะไร เออ
ไม่โดน
เบี้ยงเอา
เอ้าไม่ตายเหี้ยรอดได้ไงเนี่ย มาแล้ว
เอามันอยู่
ไปตีฮิมิโกะอีกแล้ว
เอา น้องเขาสับสนชีวิตชิบหาย
มาแล้ว ความพยายามจะอ่อนหัดว่ะ โชะโชะ <laughs> ผมแอบเอาลูกงูตีมาข้างล่าง
เติมเลือดครับ
มันไม่มีอันติมันก็ยังสู้อ่ะ
อ๋อ อ๋อเขาต้องทำรอบพอดี
เออไม่มีติด อืมอย่างน้อยก็ต้องมีคนตายเหี้ย
เฮ้ย